สวัสดีครับทุกท่านที่สนใจในตลาด Forex ซึ่งตอนนี้หลายท่านอาจยังมีข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้ว Forex นั้นคืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Forex กันนะครับ Forex เป็นชื่อย่อมาจากคำว่า Foreign Exchange Market นะครับ ซึ่ง Forex เนี่ย คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราสากลหรือตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ กล่าวง่ายๆก็คือการลงทุน Forex เป็นการเก็งกำไรในค่าเงินผ่านการซื้อขายคู่สกุลเงินต่างๆ ซึ่งเราจะได้กำไรหรือขาดทุนก็มาจากส่วนต่างของสกุลเงินนั้นๆที่เราทำการซื้อขายนั่นเอง เราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อคาดการณ์ได้ว่าสกุลเงินนั้นจะเคลื่อนไหวไปในทิศทาง ทางใดเพื่อที่จะซื้อขายเก็งกำไรได้ถูกจังหวะ ซึ่งก็คล้ายกับการลงทุนประเภทอื่นๆทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือทองคำที่มีหลักการเดียวกันคือ ซื้อในราคาต่ำ แล้วขายเมื่อราคาสูง เพราะฉะนั้นใครที่มีพื้นฐานด้านการลงทุนมาก่อนอยู่แล้ว การเข้ามาในตลาด Forex ไม่ใช่เรื่องยาก ซึ่ง Forex ถือเป็นสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ วัดด้วยปริมาณการซื้อขายเกิน ห้า ล้านล้านเหรียญต่อวัน ซึ่งใหญ่ประมาณ สาม เท่าของตลาดหุ้นทุกชนิดในโลกรวมกัน และเป็นตลาดที่เปิดออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามตลาดใน time zone ของแต่ละทวีป สถานที่อ้างอิงราคาในตลาด Forex ก็จะมีนิวยอร์ก ลอนดอน โตเกียว ซิดนีย์นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ถึงแม้ว่า Forex นะครับ แต่ละที่จะมีเวลาเปิดปิดทำการที่แตกต่างกัน แต่ทุกที่นั้นจะมีเวลาคาบเกี่ยวกันอยู่ ดังนั้นคนจากทั่วโลกสามารถเข้าตลาดได้ตั้งแต่เวลาตีสี่ของวันจันทร์จนถึงตีสี่ของวันเสาร์ ปัจจุบันนะครับ นักลงทุน หลายคนเริ่มหันมาให้ความสนใจ การลงทุน Forex กันมากขึ้น และปัจจุบันนะครับก็มีนักลงทุนทั้งรายน้อยรายใหญ่เดินเข้าสู่ตลาดกันเป็นจำนวนมาก ด้วยหวังการสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำจากการลงทุนในรูปแบบนี้นะครับ เนื่องจาก พบว่า Forex มีสภาพคล่องที่สูง เนื่องมาจากว่า Forex นั้นเกี่ยวข้องกับ การนำเข้าส่งออกสินค้านะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แล้วก็นักลงทุนต่างๆที่สนใจในการเก็งกำไร แล้วก็เป็นเรื่องของธนาคารและกลุ่มธนาคาร พร้อมทั้งกองทุนต่างๆ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำเงินจาก ตลาด Forex กันเบื้องต้น สมมุติว่าวันนี้เรามีเงินหนึ่งพันบาท อ่าเราได้ไปซื้อดอลลาร์สหรัฐนะครับในอัตราแลกเปลี่ยนที่สามสิบบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เราจะได้ ตัวสกุลเงินดอลลาร์เข้ามาเนี่ย สามสิบสามจุดสามสาม อ่าหนึ่งเดือนต่อมาอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่สามสิบสี่บาทนะครับซึ่งเงินไทยแข็งค่าขึ้น ต่อหนึ่งดอลลาร์เราก็เลยนำเงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาแลกเป็นเงินไทยนะครับก็จะมีส่วนต่าง นี่ก็คือช่องทางการทำกำไรในตลาด Forex สกุลเงินหลักในตลาด Forex ก็เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ เงินปอนด์ เงินยูโรแคนาดาดอลลาร์นะครับออสเตรเลียดอลลาร์นิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับแล้วก็ Japanese yen นะครับแล้วก็สวิสฟรังก์นะครับแล้วก็จะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู นะครับก็คือทองคำนั่นเอง จะมีการจับคู่เงินนะครับมาสลับกันแบบนี้นะครับโดยเบื้องต้น ทีนี้ ในส่วนของ เงินทุนเริ่มต้นในการเทรดสำหรับท่านที่อยากทดลองเทรดนะครับสามารถใช้บัญชี demo ก็คือบัญชีทดลองในการเทรดได้หรือมีจำนวนจำนวนเงินขั้นต่ำนะครับอย่างต่ำในการเทรดก็ ตั้งแต่หนึ่งเหรียญท่านก็สามารถเทรดได้ เพราะว่าตัวตลาด Forex เนี่ยมันมีเรื่องของ leverage นะครับซึ่ง โดยส่วนมาก ของตลาด Forex เนี่ยให้สูงถึงหนึ่งต่อ สองพัน นะครับแล้ว leverage เนี่ยเราจะได้มาจากหลักประกันของโบรกเกอร์ ทำให้เราลงทุนน้อยแต่สร้างกำไรได้มาก ทำความเข้าใจเรื่องของโบรกเกอร์นะครับซึ่ง เวลาที่เราเทรดนะครับ จะเป็นการเสนอราคา จากโบรกเกอร์ซึ่งเขาก็จะบวกในเรื่องของ spread หรือคอมมิชชั่น ซึ่งเป็นราคาที่เรียกกันว่าราคา ขายและราคาซื้อคืน คล้ายๆกันกับลักษณะของร้านทองนะครับซึ่ง ตัวโบรกเกอร์เองนะครับเขาก็จะได้ ผลกำไรจากการที่เรา ซื้อมาแล้วขายกลับคืนให้โบรกเกอร์นะครับ ซึ่งราคา ที่โบรกเกอร์เนี่ยทำการเสนอมาให้เรานะครับเขาก็จะเป็นการรับราคามาจากตัว Interbank อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละแบงก์ก็อาจจะเสนอราคามาที่โบรกเกอร์ไม่เท่ากัน แล้วตัวโบรกเกอร์ก็จะหาราคาที่ถูกที่สุด แล้วก็ส่งมาให้เราอีกที ประมาณนี้ ซึ่ง ก็ถ้าถามกลับมาว่า โบรกเกอร์เนี่ยได้อะไรจากเราก็คือโบรกเกอร์ครับได้ ส่วนต่างจากการซื้อขายของเรานะครับ เป็น คล้ายๆกับลักษณะร้านทองนะครับก็คือ ราคาขายออกแล้วก็ราคาซื้อกลับ โดยประมาณนั้น นี่คือผลกำไรของตัวโบรกเกอร์ จากข้อมูลเบื้องต้นทุกท่านจะเห็นได้ว่าข้อดีของตลาด Forex มีค่อนข้างมาก เดี๋ยวเราจะมาสรุปย่อๆกัน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อดีของตลาด Forex ก็จะมีสภาพคล่องที่สูงนะครับ ด้วยมูลค่าการซื้อขายที่มากกว่า ห้า ล้านล้านเหรียญต่อวัน แล้วก็สามารถ เทรดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมีสกุลเงินต่างๆให้เลือกเทรด มากพอสมควรนะครับ จึงสามารถวางกลยุทธ์ในการเทรด หรือหาจังหวะเข้าซื้อขายได้ง่าย แล้วก็ไม่มีตลาดกลางอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง จึงเป็นเรื่องยากที่จะมีใครมาปั่นราคาในตลาด แล้วก็เราสามารถ เปิดบัญชีเทรดนะครับ เป็นบัญชีทดลองด้วยเงินปลอมได้เลย จึงเป็นการง่ายต่อการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตลาดเนี้ย สามารถเปิดออเดอร์ได้ทั้งสองทิศทางนะครับ ทั้งขาขึ้นและขาลง คือ เรียกได้ว่ามีอิสระในการเทรดมากๆ แล้วก็ ง่ายต่อการลงทุน เพราะว่าสามารถติดตั้งระบบ EA Indicator หรือแม้แต่การ Copy สัญญาณเทรดได้ เทรดเดอร์ในตลาด Forex ถือเป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ บางท่านอาจจะเป็น อาชีพหลัก บางท่านนั้นอาจจะเป็นอาชีพเสริม หรือจะเป็นงานอดิเรกก็มี แต่แน่นอนว่าเมื่อท่านเข้าสู่ตลาด Forex แล้ว ท่านต้องหาความรู้เพื่อเพิ่มทักษะในการเก็งกำไรและ เอาตัวรอดจากการขาดทุน แน่นอนว่าการเทรด Forex นั้นท่านไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้น การประสบความสำเร็จนั้นต้องใช้เวลาและประสบการณ์ นอกจากนั้น ต้องมีการเรียนรู้มีแผนการและการชี้แนะแนวทางที่ดีไปสู่ความสำเร็จ เมื่อท่านได้เข้าสู่กระบวนการตามนี้แล้ว แม้จะใช้เวลามากในการทำการเรียนและความเข้าใจ ผลที่ได้รับนั้นจะสวยงามในตอนท้ายแน่นอนครับ